ร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็เดี๋ยวน้ากบจะพาไปดูนะครับว่า บุฟเฟ่ที่ร้านในวันศุกร์มีอะไรบ้างนะครับผม โอเคตามมาเลยนะครับ
ก่อนรับชมวิดีโอกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับน้ากบ มาร้านในวันศุกร์นะครับ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองอยุธยาซิตี้พาร์คนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวในวันศุกร์นะครับเป็น ร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็เดี๋ยวน้ากบจะพาไปดูนะครับว่า บุฟเฟ่ที่ร้านในวันศุกร์มีอะไรบ้างนะครับ ผม โอเคตามมาเลยนะครับ เนี่ยครับ จุดจอดรถนะครับ ให้ขับรถมาบริเวณถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ตรงถนนเลี่ยงเมืองสารกลางอยุธยานะครับ ข้ามไปคลองมะขามเรียงนะครับ แต่ว่าให้เลยอยุธยาปาร์คมานิดเดียวนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็มาเจอชื่อร้านในวันศุกร์นะครับ โอเคตามมาเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับ โปรโมชั่นร้านเปิดใหม่นะครับบุฟเฟ่บวกน้ำ refill แค่ 99 บาทเท่านั้นนะครับ ปกติแล้วก็คือถ้าไม่เอาน้ำ refill ก็ 79 บาทเท่านั้นนะครับผม เพิ่มอีก 18 บาทก็จะได้ น้ำ refill นะครับ ก็มาถึงนะครับ มาชำระเงินก่อนนะครับ แล้วก็ เลือกโต๊ะนะครับ แล้วก็รับ ถ้วยกับจานไปนะครับ โอเคมาดูอาหารกันดีกว่านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็น้ำแข็งนะครับ ถังใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีน้ำ refill นะครับ จ่ายตังค์ ทั้งหมด 99 บาท เราสามารถมาทานน้ำ refill ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำสมุนไพรผลไม้นะครับ นี่คือของหวานนะครับผม ของหวานมีอะไรบ้างนะครับ มี น้ำแข็งใสเฉาก๊วยแล้วก็ลอดช่องนะครับ อันนี้คือเมนูขนมจีนนะครับผม น้ำยามีน้ำยาป่า นะครับ น้ำยากะทิแกงเขียวหวานนะครับผม มีต้มจืดยัดไส้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ของทอดนะครับ ก็จะมีกล้วยทอดไส้กรอก เกี๊ยวทอดทอดมันไก่นะครับนี่นะฮะ ตรงนี้มีข้าวผัดและข้าวสวยด้วยนะครับผม อันนี้มีแกงนะครับ ผัดนะครับ แล้วก็มีเมนูยำนะครับมีกะเพราด้วยนะครับผม ก็คะน้าหมูกรอบมีไข่ตุ๋นด้วยนะครับโอ้โห ทุกอย่างน่าทานหมดเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับแล้วก็มีหมูตุ๋นด้วยนะฮะ นี่นะครับที่ร้านในวันศุกร์บุฟเฟ่นะครับ อิ่มไม่อั้น79 บาทนะครับนอกนั้นบริเวณนี้นะครับก็จะมีเครื่องเคียงพวกผักต่างๆนะครับ นี่นะครับอันนี้บริเวณเครื่องปรุงนะครับผม นี่คือบรรยากาศของร้านนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับ ที่ 23 กรกฎาคมนะครับบรรยากาศเหมือนเขาใหญ่เลยนะครับผม เนี่ยครับบริเวณที่นั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ภายนอกนะครับนอกร้านนะครับผม นี่นะครับ feel เหมือนมาเขาใหญ่เลยนะครับผมนี่ วันไหนฝนไม่ตกแล้วครับในช่วงเวลาเย็นๆนะครับ feel แบบนี้นะฮะ ขอบอกเลยนะครับน่ามานั่งมากๆเลยนะครับผม นะครับเหมือนมารีสอร์ทแถวเขาใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับอยู่ริมน้ำนะครับบ่อน้ำสระน้ำใหญ่เลยนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะครับ ขอบอกเลยนะครับในช่วง ตอนเย็นนะครับบรรยากาศโคตรดีเลยนะฮะนี่ ผมถ่ายให้ดูรอบๆนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ร้านในวันศุกร์นะครับบรรยากาศ outdoor นะครับแล้วก็บรรยากาศในเต็นท์นะครับ แวะมาทานได้เลยนะครับที่ร้านในวันศุกร์นะครับบุฟเฟ่ต์79 บวกน้ำ refill อีก18 บาทรวมแล้ว99 บาทเท่านั้นนะครับทานได้หมดเลยนะครับ นอกจาก มานั่งทานแล้วนะครับในช่วงเย็นๆ นะครับในช่วงกลางวันยังไม่มีดนตรีสดนะครับแต่ช่วงเย็นเนี่ย มีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะครับผม นี่นะครับ นี่คือร้านดนตรีสดนะครับผม นี่นะครับ น่าจะมีเครื่องดื่มพวกเหล้าเบียร์ด้วยนะครับในช่วงเย็นๆนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยว น้ากบขอตัวทานอาหารก่อนดีกว่านะครับผม สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับน้ากบอยู่ที่ร้านในวันศุกร์นะครับเป็นร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับในราคา79 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเพิ่มเป็นน้ำดื่ม refill หรือ ไอศกรีมของหวานนะครับเพิ่มอีกแค่18 บาทนะครับรวมแล้ว99 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ในวันนี้นะครับน้ากบมาทานเป็นอาหารกลางวันนะครับก็เมนูที่น้ากบ มาทานนะครับ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูตุ๋นนะครับ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยานะครับ มีน้ำยาป่าน้ำยากะทินะครับ แล้วก็ ข้าวผัด นี่ครับ มีทอดมันด้วยนะครับ แล้วก็ผัดกะเพราไส้กรอกนะครับ ของหวาน ของคาวอีกอย่างหนึ่งก็คือไข่ตุ๋นนี่นะฮะไข่ตุ๋นน่าทานมากเลยนะครับ แล้วก็เมนูของหวานนะครับ ก็จะมีกะทิลอดช่องนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเพิ่ม refill แล้วนะครับ ทั้งหมด 99 บาทเท่านั้นนะครับผม ก็ตอนนี้ พร้อมทานแล้วนะครับผมมาทานด้วยกันครับผม ที่ร้านในวันศุกร์นะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะกบทานอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ร้านในวันศุกร์นะครับ ก็ในช่วงกลางวันนะครับ ประมาณ 10 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงนะครับ ก็ จะเปิดเป็น ระบบบุฟเฟ่ต์นะครับ มีก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน แล้วก็ข้าวแกงนะครับ ก็จะเปิดถึง 3 โมงเย็นเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ 3 โมงเย็นไปแล้วนะครับ ก็ทางร้านก็จะเคลียร์ร้านนะครับ แล้วก็จะเปิดเป็น ร้านหมูกระทะนะครับ เป็นชุดนะครับ ชุดเริ่มต้น 299 นะครับ ที่บรรยากาศบริเวณ สนามหญ้านี้นะครับผม นะครับในช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศดีมาทาน หมูกระทะ นะครับ ปิ้งย่างบริเวณนี้ได้เลยนะครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ผมบริเวณนี้คือด้านหน้าของร้านในวันศุกร์นะครับ ก็มีสนามเด็กเล่นให้ด้วยนะครับ เวลาทานอิ่มแล้วนะครับ ก็ให้เด็กๆมาเล่นบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ผม นี่คือบริเวณโซนด้านหน้านะครับ ของในวันศุกร์นะครับ นี่นะครับ ลานจอดรถก็กว้างนะครับ รองรับได้หลายสิบคันเลยนะครับ ผม นี่นะครับ มาได้เลยนะครับ ในวันศุกร์บุฟเฟ่79 บาทเท่านั้นครับผม